ครับโอ้แต่ว่าตอนนี้ครับเราเดินทางมาถึงมวยสากลคู่ที่ 2 ของรายการวันนี้ครับ แล้วก็โอ้โหดีกรีชื่อเสียงคุณออสระดับโลกเลยนะคนนี้
ในแบบมวยไทยนี่หาตัวสู้แทบจะไม่มีเหมือนกัน
ครับ โอ้โหแต่ว่าวันนี้ครับเป็นการ turn pro ครั้งที่ 2 ครับของยอดนักชกค่าตัวเงินล้านนะครับ แฟนๆรู้จักเป็นอย่างดีเลยแหละอ้าวแนะนำเลยครับนักชกทางด้านมุมแดงครับขอเสียงปรบมือให้กับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่
ส่วนคู่อุ่นเครื่องของเพชรมรกตนะครับก็เป็นชาวเยอรมนีครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอีเลียส คอป ครับคู่นี้ก็เป็นการชกมวยสากลนะครับ6ยกนะครับพิกัดน้ำหนักนี่156 ปอนด์โอ้โหถือว่าเป็นเวทใหญ่เลยครับ
ระดับโลกเลยนะระดับพวกแมนนี่ปาเกียวฟอยเมเวเทอร์จูเนียร์เรามาดูครับเพชรมรกตกับเยอรมันวันนี้คุณดอส
ห้ามกระพริบตาครับรับชมความมันได้เลยครับคู่ที่2 ของรายการครับ
เชิญครับ
ไฟหน้าเนี่ยมวยไทยมีโปรแกรมรออยู่แล้วนะครับสำหรับเพชรมรกตนะครับ
ก็ถือว่าเป็นนักชกนะครับที่มีความสามารถในรูปแบบหลายแบบแหละครับ หัวหน้าค่ายลูกพี่ก็คือหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชนี่โอ้โหวางเป้าก็คือต้องเรียนตามตรงแหละครับในเชิงชกแบบมวยไทยนี่หาคู่ชกยากเหลือเกินครับพิกัดน้ำหนัก150 ปอนด์นี่ มาท้าทั่วโลกนะครับไม่ต้องบอกชื่อนะครับมาถ้าเกิดว่าสนใจจะเจอกับเพชรมรกตนี่ในแบบมวยไทยนี่พร้อมชกทุกคนแต่ว่าความสามารถในการชกคิก Boxing ก็ไม่ธรรมดาตอนนี้หนุ่มโบ๊ทครับให้มาเอาดีทางด้านมวยสากลครับไม่แน่อาจจะเป็นยอดมวย3แบบคุณน็อต
รอติดตามนะครับดูฟอร์มกันก่อนนะครับวันนี้ว่าจะลีลาการต่อยสากลนี่จะใช้ได้มากน้อยแค่ไหนครับ เราไม่ค่อยเห็นนะครับนักมวยสากลที่น้ำหนัก เกิน140 ปอนด์ครับ วันนี้156เลยนะครับสำหรับเพชรมรกตที่จะอุ่นหมัดกับนักสู้จากเยอรมัน6ยก จะครบยกหรือเปล่าครับ แหมช่วงชกนี่สูงยาวครับเพชรมรกต พิกัดนี้ก็ดูไม่เสียเปรียบใครนะพี่เอก
พยายามเดินขยับเข้าหาแล้วครับเพชรมรกตครับ โอ้โหหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายครับแต่เขามีหมัดขวาเคลื่องมาเหมือนกันต้องระวังนะครับ เป็นทั้งแชมป์ลุมพินีประเทศไทยแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพครับนี่ครับ มาดูในแบบของเชิงชกสากลอาชีพอุ้ยซ้ายลำตัวครับ โอ้โห งอเป็นกุ้งเลยครับพี่บอล
ครับนี่แหละครับมา ได้การปรับเทคนิคเชิงชกในสไตล์มวยสากลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งลูกศิษย์ของครูหนึ่งแล้วครับครูหนึ่งชัดชัยสาสกุล ก็สาสกุลยิมนะครับตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่แหมแฟนๆก็ไปสามารถไปเรียนมวยได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะเรียนมวยในเมืองหน่อยนี่หนุ่มโบ๊ทดูแลอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์34ครับเพชรยินดีอะคาเดมี่ ก็มีโอ้โหนักชกดังเยอะแล้วครับแพรวพราวอย่างนี้เพชรดำอย่างนี้เพชรมรกตอย่างนี้โอ้บุญหลงโอ้ยอดมวยเต็มค่ายเลยคุณออส
ก็สามารถไปออกกำลังกายกันได้นะครับใครสะดวกแถวไหนครับถ้าอยู่ปทุมนี่ก็ต้องไปสาสกุลนะครับ อยู่กรุงเทพก็เพชรยินดีอะคาเดมี่ ออกมาน่ากลัวนะครับนักสู้จากเยอรมันครับ มี basic การต่อยใช้ได้เลยครับเพชรมรกตก็จะไป ลองของไม่ได้ครับลอยหน้าลอยตาเปี้ยงเดียวนี่ อาจจะฟื้นอีกทีนี่ห้องแพทย์นะครับ เพราะว่ามวยพิกัดนี้ใหญ่มากครับ
ถูกต้องเลยครับ อ่ะหมดยกแรกครับพักแป๊บเดียวครับ
ติดตามกันต่อยกที่2นะครับต้องขอบคุณครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนคุณอดิเรกศรีประทักษ์ประธานคณะกรรมการบริหาร ท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์5ดาวโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดขอขอบพระคุณครับ
โอ้ตอนนี้เพชรมรกตนี่มาโดนกำปั้นของอีเลียสคอปไปหลายกำปั้นแล้วครับ โอ้ประมาทไม่ได้นะครับ พิกัด156 ปอนด์นี่โดนเต็มๆมีโอกาสหล่นได้เลย ตอนนี้น่าจะเริ่มฟื้นแล้วครับมาต้นยกนี่ทำแฟนมวยชาวไทยใจหายใจคว่ำเหมือนกันครับพี่เอก
โอ้โหมีขยิบมีเบิกตาเลยครับเดินเข้าไปครับมึนๆเลยครับ คือจังหวะเข้าเป้าแล้วออกหมัดมากกว่าอยู่ที่เพชรมรกตนะครับแต่ของเขาออกแต่ละหมัดเนี่ยอย่าให้โดนก็แล้วกันครับโอ้หนักล้วนๆครับเอาหมัดซ้ายกระแทก หมัดขวาครับดูเหวี่ยงแต่ละดอกครับโอ้โห เพชรมรกตครับเดินเข้าไปหมัดขวาหลุดครับเราได้หมัดซ้ายเหมือนกันครับ เราได้หมัดซ้ายเหมือนกันครับพี่บอลครับ
ครับนี่แหละครับมาชักโมโหแล้วนะครับคุณเอกมาก่อนการชกนี่มีไปสัมภาษณ์เพชรมรกตมาครับในชีวิตการชกมวยยังไม่เคยโดนน็อกนะครับเพราะฉะนั้นมาเมื่อสักครู่นี้ตื่นเต้นหวาดเสียวเลยครับในอดีตนี่เคยปะทะกับอดีตแชมป์โลกวันเฮงมีณโยธินในสมัยนั้นมาแล้วด้วยใช่ไหมครับคุณน็อต
แต่น้ำหนักตอนนี้นี่ไปคนละเรื่องแล้วนะครับวันเฮงยังอยู่105ได้ครับ โอเพชรมรกตนี่ตอนนี้ปล่อยขึ้นมาประมาณ150ครับตอนนี้เอาคืนครับเพชรมรกตตัดลำตัว อีเลียสคอปนี่โดนลำตัวแล้วทำท่าถอยกูดเหมือนกันครับ
เอาไม่เคยโดนน็อกนะครับเพชรมรกตครับ อีเลียสคอปอยากจะเปิดซิงหรือเปล่าครับ โยกแล้วครับโดนขวาลำตัวเอาหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายเล็งที่ใบหน้าครับของเพชรมรกตดันแล้วครับหมัดขวาครับมาทั้งขวาหน้าและซ้ายหลังเอาผ่อนเกมนิดหนึ่ง
นี่ครับมายอดนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีโอ้ยซ้ายสวยครับมาเพชรมรกต นี่หนุ่มโบ๊ทมาเชียร์อยู่เชียร์อยู่มีลูกพี่อีกหนึ่งท่านผู้สนับสนุนครับพี่มิตรคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับ มามั่นใจว่าตอนนี้กำลังเชียร์อยู่เชียร์เจ้าวินอ่ะเพชรมรกตเพชรมรกต
ดูแล้วมีโอกาสจะไม่ครบโอ้โหอัปคัตครับมาเซถลาเลยครับอัปคัตซ้ายของเพชรมรกตครับไหวไม่ไหวจังหวะนี้มากะจะเช็คบินให้ได้เลยครับอีเลียสคอปเหวี่ยงมาครับแต่ความแม่นยำตอนนี้เพชรมรกตเหนือกว่าครับโอ้โหเกือบแย่ครับ
หม่องตราถ้วยทองยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง บริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์จำกัดแชมพูเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์สบู่สกินเดียววิตามินมาโนโปรวิท บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน บริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดสีลีน่าสีคิงคอบบ้าสีโปลีน่าขอขอบพระคุณครับ
ต้นยก2นี่เราใจหายครับเพราะว่าเพชรมรกตโดนก่อนครับแต่ช่วงท้ายๆมาเอาคืนได้ครับมาลุ้นกันต่อครับยกที่3ครับการอุ่นเครื่องสากลพิเศษ6ยกนะครับของเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับกับอีเลียสคอปนักสู้จากเยอรมันครับ
โดยเฉพาะช่วงปลายยก2นะครับโอ้โหหมัดนั้นโดนเข้าไป อีเลียสเขาบอกต้องถ้อยถ้อยถ้อยก่อนเลยครับเดี๋ยวดูครับแต่ยก3เปิดมานี่หนุ่มเหมือนว่าเพชรมรกตจะปิดบัญชียกนี้เลยหรือเปล่าครับดูครับหมัดซ้ายเน้นๆแล้วครับ ซ้ายที่2หลุดไปครับ
อ้าวชักโมโหเลยครับมาเพชรมรกต เดี๋ยวต้องดูครับ แบบว่าดูครับคู่ชกมาแกรอบวกรอสวนอยู่นะคุณออสนะ
โดนเยอะนะครับแต่ก็ยังไม่ยอมทิ้งตัวโอ้โหซ้ายว่ากดเต็มๆเลยครับของเพชรมรกต ตอนนี้สถานการณ์ของอีเลียสคอปนี่ ค่อนข้างจะหนักหน่วงแล้วครับ เริ่มจะโต้น้อยลงโอ้โหซ้ายโดนอีกแล้วครับ ถ้าหลังพิงเชือกนี่อาจจะกลายเป็นเป้านิ่งนะครับ
ไม่ค่อยสู้ดีแล้วแต่ว่าระวังหมัดสวนเขาด้วยนะครับอีเลียสคอปครับ ความหนักความแรงของเขาก็ไว้ใจไม่ได้ครับ ถอยออกมาจากมุมอับแล้วครับ แล้วนี่ครับหมัดซ้ายอัปเปอร์คัตครับ ซ้ายลำตัวครับตัดเข้าไปของเพชรมรกตครับ ซ้ายเน้นๆแล้วครับ 4-5 หมัดละ
ถ้าตอบโต้น้อยลงนี่กรรมการมีสิทธิ์ยุติการชกได้นะครับแต่ตอนนี้ยังตอบโต้อยู่ครับ
ดัน
ยังมีเถียงครับเอาละครับ
นี่ครับมาเวทใหญ่โอ้โหมวยแบบนี้ครับมาประมาณรุ่นซุปเปอร์เวลเตอร์เวทครับโอ้มาเพชรมรกต มาเดินทางมาถึงตรงนี้นี่ยก3ยังถือว่าโชว์ผลงานได้ดีครับ นี่ครับถ้าโชว์ฟอร์มสวยๆครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับมาอาจจะมีบัญชามาให้ตอนนี้ไล่ล่าบัลลังก์โลกของจริงเลยครับมาแชมเปี้ยนโลกมวยสากลอาชีพมามีลุ้นเหมือนกันนะคุณเอกนะ
นวดต่อครับเพชรมรกตนวดต่อครับ นวดให้ว่านอนสอนง่ายหน่อยครับมีหมัดซ้ายคืนมาอีเลสคอป หมดยกที่3ครับ
ตอนนี้ต้องขอบคุณนะครับกาวช้างเคนจิกาวช้างต้องเคนจิครับจากประเทศญี่ปุ่น บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ PVC ท่อน้ำไทยขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดพร้อมด้วยคุณปณวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์ครับบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งลูกหมากรถยนต์โปรขอขอบพระคุณครับ
ครับยกที่ผ่านมานี่เป็นยกที่ดีที่สุดของเพชรมรกตนะครับ เริ่มจะออกหมัดเข้าใส่ นักสู้จากเยอรมันข้างเดียวครับแต่ยกนี้นี่ ดูว่าอีเลียสคอปเริ่มจะฟื้นโอ้โหโดนอีกแล้วครับชุดนี้ เพชรมรกตนี่มาหลากหลายเลยครับ และเห็นมีหมัดอัปเปอร์คัตด้วยนะครับสำหรับเพชรมรกต
ช่วงต้นน้ำยก4ครับฟื้นแล้วนะครับ อีเลสคอปครับมีเถียงด้วยหมัดขวาครับเพชรมรกตดัน ออกหมัดขวาสั้นๆไปครับ แล้วดูเขามีเหวี่ยงมาแต่ว่าไม่โดนนะครับ คือเหวี่ยงมาแต่ละดอกนี่คือค่อนข้างที่จะสุดไหลเลยครับแต่ว่าแหมคำเป้าไม่ค่อยเจอครับหมัดของอีเลสคอป
หวังว่าหมัดเดียวเอาให้อยู่เลยนะครับ แต่เพชรมรกตก็ยังเดินหน้ารุกไล่เหมือนเดิมตัดลำตัวครับ เสียงดังฟังชัดครับมวยพิกัดนี้ครับ150อ้าวตอนนี้เพชรมรกตโดนบ้างแล้วครับโอ้อะไรก็เกิดขึ้นต้องระวังเลยครับเพราะว่าเหวี่ยงมาเหมือนเหวี่ยงมาจากเยอรมันเลยครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับหนักแรง เพชรมรกต มาชนเข้าไปครับมาเพชรถอยหลังไม่เป็นเหมือนกันครับเพชรมรกต ตอนนี้นี่ครับเบียดติดเข้าไปโอ้โหนี่ครับ ผู้สนับสนุนเยอะนะครับเพชรมรกตมีท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับ ท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยครับคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎ ทุกท่านนี่มาวันนี้ถ้าเกิดชนะคว้าชัยนี่มีอัดฉีดอีกครับเพชรมรกตติดเข้าไปชนเข้าไปโอ้โห
อีเลียสคอปนี่ดูอ่อนนอกแข็งในนะครับพี่เอก
โอ้โห ครับผม
เอียงไปโอนมาแต่ว่ายังทนได้แล้วมาอีกแล้วครับ
ดูครับผัดกันเดินผัดกันถอยครับเรานี่ออกแคบๆตอดไปเรื่อยครับส่วนเขาเนี่ยกว้างก็จริงแต่ว่าหนักเหลือเกินครับหมัดขวาครับ เต็มกระโดงคางครับโต้คืนด้วยหมัดขวาเหมือนกันครับอีเลสคอป ดูครับเอาหัวมุดแล้วเบียดเข้าไปครับหมัดซ้ายกระแทกของเพชรมรกตครับมีซ้ายลำตัวขึ้นมาเหมือนกันนะครับอีเลสคอป
ตอนนี้โดนไม่รู้จะโดนยังไงแล้วก็โอ้โหดูสวนมาครับเอายังประมาทซ้ายสวยครับหมดยก4ครับเหลืออีก2ยกยก5กับยกสุดท้ายครับพักก่อนครู่เดียว
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับจรัญสนิทวงศ์34อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่สาสกุลยิมครับตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4มวยเด็ด789มวยไทย 2,000 คลองสวนภูรีสอร์ทพร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
ดูต้นเกมนี่น่าจะไม่ใช่เกมยาวครับโอ้แต่เดินทางมาถึงยกที่5แล้วด้วยนะครับ ก็ดูฟอร์มครับ ของเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับหรือเพชรมรกตวสังประภัย ต่อยมวยไทยก็แทบจะหาคู่ต่อกรไม่มีครับในพิกัดเดียวกัน โอ้โหโดนอัปเปอร์คัตครับมาอีเลียสคอปแกก็ทนเหลือเกินครับโดนบนโดนล่างโดนจนนับไม่ถ้วนและยังยืนอยู่ได้ครับ
เหมือนจะไปก็ไม่ไปครับโอ้โหแกที่ ทรหดครับอ้าวหมัดซ้ายเพชรมรกตครับเพชรมรกตก็ทำต่อเดินต่อครับ อีเลสครับบอกอย่าช็อตละกันอย่าช็อตละกันเดี๋ยวถึงตาข้าบ้างครับ อ้าวหมัดซ้ายครับ กระแทกแต่ว่านี่ครับดูหมัดขวาคืนมาครับหมัดขวาหมัดซ้ายของเพชรมรกตครับ ซ้ายหน้าดูเริ่มออกเยอะขึ้นเลยครับแล้วก็หมัดซ้ายครับ
นี่เน้นๆเลยนะครับ ขวานี่คำเป้าครับแล้วก็กดด้วยซ้าย เพชรมรกตก็ต่อยจนเมื่อยมือแล้วครับ ถือว่าคุณภาพเลยครับ อีเลียสคอป แม้ว่า โอ้โหดูครับมาระบบการป้องกันตัวอาจจะไม่ค่อยดีครับแต่ว่าโดนแล้วแกทนได้ครับนักสู้จากเยอรมัน
นี่ครับหากีฬาสดบันเทิงดีนะครับ True for You ช่อง 24 นำเอามวยสากลระดับโลกแบบนี้ครับ ให้แฟนๆ ได้รับชมกันสดๆ เลยนะครับ True for You ช่อง 24 ตอนนี้ศึกยอดมวยโลก WBC ASIA โอ้การชกคู่ที่ 2 ของรายการในวันนี้ เพชรมรกตเพชรมรกตมายอดแชมป์โลกในแบบมวยไทย คิก Boxing ก็ไม่ธรรมดานะครับผัดแพ้ผัดชนะกับยอดแชมป์โลกคิก Boxing ที่เก่งที่สุดของโลกเปโตเซียนมาแล้วครับสำหรับเพชรมรกต มาดูฟอร์มในแบบมวยสากลคุณเอกดูว่าจะถึงฝั่งฝันไหม
ดูสากลครับในการ turn pro ครั้งที่ 2 ในชีวิตของเพชรมรกตนะครับ เดี๋ยวไฟต์หน้าก็กลับไปมวยไทยเลยครับ 25 มีนาครับเจอกับธนัญชัยแฟร์เทคหรือว่าราชานนท์นะครับเดี๋ยวดูว่ากลับไปชกมวยไทยจะได้สเต็ปสากลไปต่อยหมัดได้ดีมากยิ่งขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าจับตามองครับ วิชาที่ได้จากตรงนี้ครับแล้วไปปรับใช้ ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับแต่ว่ามีหมัดซ้ายกระแทกครับอีเลสคอปจากเยอรมัน
10 วิสุดท้ายยกที่ 5 นะครับ เร่งอีกชุดหนึ่งครับ พักก่อนครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมา
แบบเหมือนชกกันมามีฟอร์มการชกหลายสิบครั้งด้วยกันทั้งคู่แหละครับและวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณปณวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์บริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดครับลูกหมากรถยนต์ตรองหนึ่งลูกหมากรถยนต์โปร ขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับขอขอบพระคุณครับ
เดินทางมาถึงยกสุดท้ายนะครับคู่อุ่นเครื่องพิเศษ 6 ยกนะครับจบคู่นี้ก็จะได้ดูคู่เอกกันนะครับก้องฟ้า CPF จะป้องกันตำแหน่งแชมป์ WBC ASIA ครับในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทเจอกระดูกชิ้นโตเลยครับ อดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลกถึง 2 สมัยนะครับสามารถเล็ก GNG Boxing Gym ครับสามารถเล็กนี่เคยไปชิงแชมป์โลกสถาบันหลักที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้ว 2 ครั้งครับในรุ่น 108 ปอนด์ของสหพันธ์มวยโลกแล้วก็ IBF นะครับสหพันธ์มวยนานาชาติมาด้วยนะครับ
โอ้โหเก๋าเลยแหละครับรายนี้ครับสามารถเล็กครับเดี๋ยวดูครับวันนี้ก้องฟ้าจะผ่านได้ไม่ได้ครับเจอเขี้ยวลากดินแบบนี้เข้าไปส่วนบนเวทียกที่6นะครับโอ้โห ตอนแรก3ผู้บรรยายฟันธงแล้วน่าจะไม่ครบ6ยกแต่ที่ไหนได้ดูครับ ยืนมาถึงตรงนี้ครับสู้กันได้สนุกเหลือเกินครับ
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ
ขยับ
ตอบโต้เพชรมรกตแบบโอ้โหหนักแรงสวนมาทุกลูกนี่มามีซึมๆไปเหมือนกันเพชรมรกตแต่ว่าตอนนี้มาจับทางโอ้
ใต้ตาด้านขวาของเพชรมรกตนี่ก็มี รอยช้ำเหมือนกันนะครับ จากพิษหมัดของอีเลียส คอปนักสู้จากเยอรมัน นี่แหละครับการสั่งมวยมาเป็นคู่อุ่นเครื่องครับต้องแบบนี้ครับทำให้เพชรมรกตนี่ ได้อะไรเยอะเลยนะครับในการชกอุ่นเครื่องกำหนด6ยกวันนี้ครับ
ยังเดินนะครับอีเลียส คอปครับ แต่ว่าเพชรมรกตเองก็เนี่ยครับ
แล้วก็
ออกลูกฝีมือ ต่อยแล้วฉากตีหัวเข้าบ้านครับไม่อยากปะทะด้วยแล้วครับอุ้ยดูหมัดขวาครับแม่เผลอแกจับยัดเลยครับ
โอ้ไ
หมัดซ้ายโต้คืนครับเพชรมรกต
ม่มียอมเลยนะครับอีเลียส คอป แหมรู้ว่าตัวเอง ต้นๆอาจจะโดนเยอะหน่อยครับ ตอนนี้หวังจะโกยคะแนนคืนครับ
โอ้โหนี่ครับแหมของดีเลยครับคู่นี้ การชกอุ่นเครื่องนะครับครั้งที่2ของเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ เชื่อเหลือเกินครับฟอร์มการชกของเพชรมรกต ต้องเข้าตาท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์แน่ครับชกแบบนี้ โอ้โหเดี๋ยวจะมีคิวชกมวยไทยก่อนแล้วก็ว่างเว้นจากมวยไทยเดี๋ยวครับเดี๋ยวมาดู การชกมวยสากลเชื่อว่าแฟนๆนี่อยากติดตามแหละครับประเทศไทยไม่แน่อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ครับ
โดยเฉพาะแฟนๆที่อยากดูของใหญ่ครับ
เป็น ครับ
ได้ดูคู่นี้เลยครับจะเห็นพัฒนาการจากไฟต์แรกนะครับในการ turn pro ของเพชรมรกตนะครับ วันนี้เขาออกหมัดมากยิ่งขึ้นมากกว่าการ turn pro ไฟต์แรกที่ผ่านมาเลยครับ ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการในเชิงชกของมวยสากลอาชีพครับ โอ้หลากหลายรูปแบบเหลือเกินครับ ในการต่อสู้ของเพชรมรกตนะครับ คะแนนอย่างเป็นทางการครับจากกรรมการทั้ง3ท่าน รอติดตามบนเวทีครับ ส่วนคู่ต่อไปนี่พลาดไม่ได้นะครับ คู่เอกของรายการและวันนี้เป็นการป้องกันแชมป์ WBC ASIA Superfly 115 ปอนด์ครับ ก้องฟ้า CPF จะผ่านเขี้ยวลากดินอย่างสามารถเล็กได้หรือไม่ได้เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวมีคำตอบแน่นอนครับคู่ถัดไปนับจากนี้ แล้วถ่ายทอดสดกันยาวๆถึง 2 ทุ่มเลยนะครับ บนเวทีครับ
ครับถือว่าสู้ได้สมศักดิ์ศรีด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งเพชรมรกตแล้วก็อีเลียส คอปจากเยอรมนีครับ ในช่วงนี้ครับเดี๋ยวให้กรรมการชี้ขาดนะครับว่าใครได้รับการชูมือครับ สุดท้ายครับเป็นเพชรมรกตวสังประภัยหรือเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนอีเลียส คอปไป ถือว่าทั้งคู่นี่สู้กันได้แบบถึงพริกถึงขิงเลยครับ
ครับโอ้เรียกเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมรอบๆเวทีนี่กึกก้องเลยครับสำหรับผลการชกคู่นี้